สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมโรบิ้นหัวไข่อีกหนึ่งตัวนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่เล็กลง เอ็น บี สองสองสาม นะครับเบนซินสองจังหวะ ยี่สิบสาม ซีซี นะครับ นี่นะ ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่การตัดหญ้าของเรา ที่พี่ๆไม่ชอบน้ำหนักที่มันหนักเกินไปเหมาะกับตัดหญ้าคันนาก็ตัดได้ให้งัวก็ตัดได้นะครับ Made in Japan นะครับ นี่ไอเดี๋ยวบางหญ้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะมันแตก <coughs> อันนี้ของเดิมมันแตกเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ใหม่คันเร่งเดิมนะครับเป็นคันเร่งแบบค้างแบบนี้ เร่งค้างน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสี่โลครึ่ง ลานดึงปกติไม่หนักแล้วก็ไม่เบานะครับ ก็อยู่ในเวทที่สวยสีไม่ด้านนะ สีไม่ด้านอืม นะครับสวิตช์กดดับอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะดูรอบยี่สิบสามซีซีนะ ขายเอา สามพัน สามพันสาม รวมส่งนะครับถ้าเก็บไปทาง สามพันห้าร้อย ของแถมมีใบมีดใหม่สายสะพายบางย่าให้เรียบร้อย ประกันหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นี่รอบจัดเลยนะ นี่ รอบจัดเลย พอแล้วนะครับตัดหญ้าได้สบายๆหัวเกียร์ลื่นๆเลยฮะอ่ะอีกทีนึงครับ เกาะแล้วก็กระตุกได้เลย นี่เครื่องเบาๆเลย ดึงตั้งสโลว์ขึ้นไปนิดนึง นะครับเสียงไม่เสียงไม่ดังนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายท่านชอบนะ เพราะว่าเป็นโรบินที่เสียงไม่ค่อยดังบางคนเขาก็ เอ่อจะเล่นสี่จังหวะก็เครื่องไม่แรง การที่ไปเน้นสี่จังหวะก็คืออยากได้เครื่องมันเงียบนั่นแหละแต่มันไม่แรง ก็เลยหาสองจังหวะที่เสียงมันนุ่มๆกันนี่แหละฮะแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งคือ Mitsubishi ที เอ็ม ที เอ็ม ก็เสียงจะประมาณนี้เลยไม่ดังไม่หนวกหู อ่านี่ประมาณนี้ รอบดีมากเลยนะครับ เผื่อใครสนใจนะ สำหรับโรบินหัวไข่สภาพดีไม่มีตำหนินะครับก็ร่องรอยการใช้งานของมือสองทั่วไปของญี่ปุ่นก็ปกตินะครับ อ่าสวยครับตัวนี้เครื่องแน่นๆเลย อ่ะ จัดไปครับ โรบินหัวไข่ เอ็น บี สองสองสาม ราคา สามพันสามร้อย รวมส่งแล้วก็มีเก็บปลายทางเพิ่มสองร้อยนะครับถ้าโอนก็สามสิบสาม สวัสดีครับ